สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่คอนโดลุมพินีนะคะ ลุมพินีบดินทร์เดชานะคะ อันนี้ก็คืออยู่ใกล้โรงเรียนมากเลยนะคะ อยู่ตรงซอยรามคำแหง สี่สิบสาม นะคะ ตรงนี้ก็คือทำเลดีมาก ใกล้เดอะมอลล์นะคะ ใกล้ห้าง ใกล้โรงพยาบาลนะคะ ใกล้โรงเรียนนะคะ ก็คือถ้าเกิดใครมีลูกที่เรียนแถวนี้หรือว่าทำงานแถวนี้นะคะ ก็คือแนะนำที่นี่นะคะ เพราะว่าบรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวนายจะพาไปชมนะคะ ว่าบรรยากาศที่นี่น่าอยู่แค่ไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
โครงการที่นี่นะคะสามารถเข้าออกได้สองทางค่ะ ก็คือทางรามคำแหง สี่สิบสาม แล้วก็ทางโรงเรียนบดินทร์เดชาจ้า ที่นี่นะคะสะดวกสบายมากเลย มีทั้งร้านสะดวกซื้อไม่ว่าจะเป็น เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ Family Mart แล้วก็ยังมีร้านซักผ้าร้านอาหารให้เราด้วยค่ะและยังมีมุมออกกำลังกายเป็นสวนสาธารณะให้เราได้เดินเล่นพักผ่อนด้วยนะคะ ที่นี่ที่จอดรถเพียงพอนะจ๊ะ
อ้าว วันนี้เราก็มาถึงอีกห้องหนึ่งแล้วนะคะ อ่ะ จากข้างล่างขึ้นมาถึงข้างบนนะคะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ อยู่ตึก A เลยนะคะ ก็คือเฟอร์นิเจอร์ให้พร้อมอยู่เหมือนเดิมตามสไตล์ของเรา rarecondo เลยนะคะ เห็นว่าก็คือห้องนี้ดูไม่เหมือน ยี่สิบห้า เลยนะ ก็คือเมื่อจัดสัดส่วนแบบว่าเฟอร์นิเจอร์แล้วค่ะ เข้ามาเห็นเราจะเห็นไหมว่าแบบแต่ละมุมก็คือใช้สอยได้เต็มที่จริงๆไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เตียงนอนนะคะ แล้วก็จะมีมุมดูทีวีเนี่ยมุมนี้เป็นมุมดูทีวีนะคะ แล้วก็จะเป็นมุมอ่านหนังสือข้างหลังได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงข้างหลังตรงนี้จะเป็นโซนครัวนะคะ มีไมโครเวฟ มีตู้เย็นใหม่นะคะ ให้พร้อมนะคะ แล้วก็ที่นี่อ่าเดี๋ยวพามาดูวิวนิดนึงนะ นี่เป็นวิวร่มรื่นอ่ะ คือร่มรื่นของต้นไม้แบบร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ที่นี่เคยบอกว่าใครอยู่โซนรามคำแหง สี่สิบสาม หรือว่าเช่าอยู่โซนนี้ก็คือไม่ควรพลาดเลยนะ อันนี้ระเบียงกว้างมากนะ ก็คือสามารถตากผ้าแล้วก็สามารถตั้งเครื่องซักผ้านะคะ ได้ตรงนี้อีกด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวนะจะพาเพื่อนๆชมห้องไปด้วยๆกันนะคะ ไปเลย
ห้องนี้นะคะเป็นห้องสตูดิโอขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ ตั้งอยู่ชั้น หก นะคะ เฟอร์นิเจอร์เราแถมให้ตามนี้เลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นตู้นะคะ เตียงนอน โต๊ะหนังสือ โซฟา เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างทีวี แอร์เราติดให้แล้วนะคะ หนึ่งเครื่อง แถมตู้เย็นและไมโครเวฟพร้อมกันไปเลยจ้า มาดูกันในห้องน้ำมั่งนะคะ ในห้องน้ำนะคะ เราก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สะดวกสบายมากๆเลย ถ้าเกิดอากาศหนาวมาเราก็สามารถใช้น้ำอุ่นได้สบายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ห้องสวยเฟอร์ครบพร้อมอยู่อย่างนี้นะคะ แถมวิวยังดีด้วยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมติดต่อเรามาได้นะจ๊ะ
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆหลังจากชมห้องไปแล้วนะคะ ถูกใจเพื่อนๆกันบ้างไหมคะ ถ้าเกิดถูกใจนะคะ อยากมาชมห้องจริงนะคะ ก็สามารถติดต่อนัทได้ที่ Line at rarecondo เลยนะคะ หรือว่าเบอร์โทรนี้เลย ศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ หก นะคะ สี่ สอง หก ห้า นะจ๊ะ งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเราเจอกันที่ไหนเรามาลุ้นกันใหม่อีกทีค่ะ บ๊ายบาย